พัดลมเสียอาการเดียวกันเปลี่ยนอะไหล่เหมือนกันแต่คิดราคาซ่อมต่างกันเป็นเพราะอะไรไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify นะครับวันนี้ผมก็จะมาซ่อมพัดลมนะครับขนาด 18 นิ้วทั้ง 2 เครื่องนี้นะครับผมเป็นของยี่ห้อ อิมาเฟ็ลก แล้วก็Family นะครับขนาด 18 นิ้ว อาการเสียคือเหมือนกันนะครับผมอาการเสียเดียวกันเลยก็คือเปิดนะครับสตาร์ทไม่ได้นะครับผมหมุนช้าออกตัวยากนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูก่อนนะครับว่า อาการมันเป็นยังไงดูนะครับผมนี่ เอาตัวนี้ก่อนนะครับอันนี้ อิมาเฟ็ลก นะครับผม 18 นิ้วนะครับนี่ อันนี้คือนะครับอยู่ตำแหน่งเบอร์ 1นะครับนี่นะลองก่อนนะครับผม นี่ อันนี้คือปลั๊กนะครับผมเสียบปลั๊กเลยดูนะครับ นี่ เห็นไหมได้ยินเสียงนะครับผม อืดอืดอืดนะครับผมนี่เบอร์ 2กดเบอร์ 3นะครับผม ไม่มีแรงหมุนนั่นเองครับเห็นไหมเนี่ย ถ้าใช้มือหมุนอาจจะช่วยอาจจะหมุนได้นะครับเนี่ย ได้ยินเสียงไหมครับเนี่ยไม่มีแรงออกตัวไม่มีแรงสตาร์ทนะครับผม ไม่หมุนนั่นเอง โอเคนะครับนี่มาดูเครื่องนี้อีกนะครับผมอันนี้ของ Family 18 นิ้วเหมือนกันนะครับผม ผมจะลองกดเบอร์ 1นะครับเสียบปลั๊กแล้วก็ลองกดเบอร์ 1 test อาการกันก่อนนะครับผมปึ๊บ อันนี้เบอร์ 1นะครับดูนะ เดี๋ยวนะครับกดเบอร์ 1นะปึ๊บ เนี่ยเบอร์ 1หมุนไม่หมุนเลยนะครับออกตัวไม่ได้ ลองกดเบอร์ 3แรงสุดเลยนะครับดูนะ ปึ๊บ เห็นไหม ก็ออกตัวช้ามากนะครับผม นี่ ออกตัวช้านั่นเองนะครับผม แล้วก็สังเกตนะครับตรงนี้ ก็พอจะนะครับเป็นการ confirm นะดูนะดูสังเกตการหมุนแรงเฉื่อยมันนะครับผม ดูแรงเฉื่อย เนี่ยถ้าแบบนี้นะหมุนเฉยๆสามารถหมุนได้แบบนี้แสดงว่าแกนมันไม่ฝืดนะครับแกนหรือว่าบูทเนี่ยโอเคเลยนะไม่ฝืดนั่นเองนะครับใบพัดนะครับ แกนนี่ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมไม่น่าจะฝืดละ2ตัวนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับจากประสบการณ์เลยนะครับผมก็ ไฟเข้าแสดงว่าขดลวดไม่น่าจะขาดละนะครับไฟเข้าตัวนี้ยิ่งตัวนี้นะครับตัวสีชมพูของ Family เนี่ย ตัวนี้นะครับค่อนข้างมั่นใจเลยว่าแคปเสียนะครับผมตัวนี้นะ แต่ อิมาเฟ็ลก ตัวสีขาวเนี่ยนี่นะครับก็เป็นเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันที่แคปเสียนะครับผม2ตัวเนี่ยอาการคือแบบเดียวกันนะครับไม่มีแรงออกตัวนั่นเองนะผมยังให้ข้อสันนิษฐานว่านะครับเป็นเพราะแคปเสียทั้งคู่ทีนี้เราไปเช็คกันเลยครับว่า2ตัวเนี่ยอะไรมาเสียกันแน่มาเลยครับผม มาเลยครับเดี๋ยวผมเริ่มจากตัวไอ้ Family นะครับผมตัวนี้ก่อนนะครับสีชมพูตัวนี้นะครับก็วิธีการนะครับผมเนี่ยเหมือนทุกคลิปเลยนะครับผมก็แกะตรงตูดนี้นะครับแคปมันน่าจะอยู่ตรงตูดพัดลมตัวนี้มอเตอร์ตัวนี้นะครับผม โอเคดูนะครับนี่ ก็ดูตรงนี้ครับรุ่นที่มันมีน็อตขันนะครับก็ขันน็อตตรงนี้ออกเลยนะครับผมนี่นะ นี่ ออกแล้วนะครับเห็นไหมมีน็อตขันถ้ารุ่นที่ไม่มีน็อตขันก็คือเป็นเขี้ยวล็อกนั่นเองนะครับสามารถดึงออกมาได้เลย นะครับผมก็นี่ แกะน็อตตรงตูดมอเตอร์ตรงนี้นะครับ นี่ ขันน็อตตรงนี้นะครับ2ตัวเท่านั้นเองนะครับตูดมอเตอร์เนี่ย ตัวข้อมันนะครับผมโอเค ถอดมาแล้ว นะครับก็ถอดมาเลย นี่ นะครับตัวที่เราเห็นตรงสีดำๆตัวนี้นะครับนี่นะ ตัวนี้คือ cap หรือว่าคาปาซิเตอร์นะครับเป็นตัว ช่วยในการหมุนและสตาร์ทของมอเตอร์พัดลมนั่นเองนะตัวสีดำๆนี่เองนะครับผม ทีนี้ผมถอดมาดูก่อนนะครับว่า มันค่าเท่าไหร่ นะให้เห็นชัดๆนะครับผมว่าค่าเท่าไหร่ตัวนี้ก็ ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเพราะยังไม่มีตัดสายไม่มีอะไรเลยนะครับผมสายยังไม่โดนตัดอะไรเลยนี่นะ นี่ มอเตอร์แต่ละตัวนะอันนี้พัดลม18นิ้วนะครับมอเตอร์ใหญ่มากนะครับดูดิ ใช้ cap นะครับผมคาปาซิเตอร์ตัวนี้ครับ3ไมโครเห็นไหมเนี่ย ค่า3ไมโครนะครับผมทีนี้เรามาถอดวัดกันเลยนะครับผมวัดค่ากันก่อนนะครับว่าเสียหรือไม่เสียนะครับผมนี่นะ โอเคนะครับก็ถ้าหากใครไม่มีหัวแรงนะครับผมให้ตัดสายไว้ประมาณนี้นะครับผม เผื่อต่อนะครับผมเผื่อไว้ต่อหน่อยนึงนะครับถ้ามันไม่เสียเราก็จะต่อคืน นะครับผมก็ ประมาณนี้นึงนะครับผมนี่นะผมตัดประมาณนี้เลยนะครับนี่ โอเคนะครับปอกสายเลยนะครับ นี่ อันนี้สันนิษฐานว่าเป็นเพราะคาปาซิเตอร์หรือว่า cap ตัวนี้นะครับผมเสีย โอเคปอกสายไปละนะครับ ใช้มิเตอร์วัดนะครับผม โอเค แป๊บหนึ่งนะครับนี่นะปึ๊บ ก็วัดขั้วไหนก็ได้นะครับผมวัดขั้วไหนก็ได้นะครับนี่ดำแดงนะครับจับขั้วไหนก็ได้นะครับ นี่ ดูนะครับ ขึ้นเท่าไหร่ โอ้โหเห็นไหมครับนี่ ค่า3ไมโครขึ้นนะครับ ขึ้น265 NF ก็คือ265นาโนเห็นไหมครับนี่นะ265นาโนนะครับผม ซึ่งตรงนี้มันทอนหน่วยไปแล้วนะครับมันทอนหน่วยให้นะครับผมอย่างที่เคยบอกหลายๆคลิปนะครับผมค่า3ไมโครเนี่ย ถ้ามันขึ้นถ้ามันดีนะถ้าแปลงเป็นหน่วย NF นะครับมันต้องขึ้น 3,000 นะครับผม คือเสียแน่นอนนะครับตัวนี้เสียแน่นอนทีนี้เรามาดูนะครับผมจะวัดเทียบอะไรให้ดูจริงๆเลยนะครับผม นี่ อันนี้กล่องอะไรผมนะครับผม มีนะครับผมก็ สังเกตดูค่าใหม่นะครับผม ดูนะครับนี่ค่า 1.5 ก็มีนะครับผม นะครับ ดูค่า3ไมโคร 2.5 นี่นะครับ อันนี้เห็นไหม 3 ไมโครเท่ากันนะครับเดี๋ยวจะวัดเทียบให้ดูเลยนะครับนี่3ไมโครนะครับผมตัวใหม่นะนี่นะ เห็นไหมอันนี้ไอตัวนี้รุ่นมีสายนะครับผมรุ่นที่มีสายนั่นเอง นะครับใครไม่มีหัวแรงสามารถต่อได้เลยนะครับผม โอเควัดเทียบให้ดูเลยดูนะครับตัวใหม่มันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับผม ดูโอ้ย ดูนะครับตัวใหม่มันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับผมนี่นะ นี่ของใหม่นะครับผม ดูเลย ปึ๊บ เห็นไหมครับ2.8 สังเกตหน่วยนะครับ 2.8 UF นะครับผม 2.8 UF นะครับหน่วยมันเป็นคนละหน่วยกันแล้วนะครับ 2.8 นะครับเห็นไหม อันนี้คือนะครับค่า3นะครับขึ้น 2.84 นี่ถือว่าโอเคแล้วเพราะเป็นเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดนะครับบวกลบ 5% โอเคนะครับผมนี่นะส่วนตัวเก่าวัดให้ดูอีกทีนึงนะครับผมมันไม่ได้ขึ้น ตัวนี้ละอันนี้เสียชัวร์แล้วเห็นไหม265นะครับไม่มีจุดนะครับ265สังเกตหน่วยนี่ N นะครับผม โอเค อันนี้เสีย 100% แล้วนะครับผมนี่ นะครับขนาดต่างกันนิดหน่อยไม่มีผลนะครับผมส่วนโวลต์เนี่ย450 กับ 400 เนี่ย ไม่เป็นไรนะครับผมค่าสูงกว่าก็ดีนะครับผมเพราะว่าทนกว่านั่นเองนะครับผมโอเคนะผมเปลี่ยนไปเลยนะครับ โอเคครับผมมาเลยนี่นะครับแคปตัวใหม่นะผมจะเปลี่ยนเข้าไปเลยนะครับผมก็ขันน็อตเข้าไปก่อนนะครับนี่ ขันน็อตเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราบัดกรีนะครับผม นี่อย่างที่บอกนะครับนี่ถ้าอย่างตัวนี้นะครับใครที่ไม่มีหัวแรงนะเห็นไหมซื้อรุ่นที่มีสายมาเห็นไหมครับเนี่ยสามารถต่อเข้าไปเลยนะครับขั้วไหนก็ได้เห็นไหมใช้เทปพันสายพันก็จบนะครับสำหรับใครที่ไม่มีหัวแรงนั่นเองนะครับอย่างใครที่มีหัวแรงก็นี่บัดกรีนะครับผมโอเคนะผมจะบัดกรีเอานะครับผม ก็ก่อนบัดกรีนะครับผม ถ้าบัดกรีแล้วเราจะต้องใช้เทปพันสายนะครับหุ้มจุดต่อนั่นเองนะครับผม พันจุดต่อนะครับแต่ว่าผมจะใช้เป็นท่อหดก็แล้วกันนะครับผมนี่ นะครับ ใช้เป็นท่อหดนะครับหุ้มจุดต่อนะครับผมโอเคนะครับใส่ท่อหดไปก่อน นะครับ มันจะได้เรียบร้อยนะครับสวยงาม โอเคนะ ก็บัดกรีเลย นะครับบัดกรีที่สายก่อนนะครับผม นี่ ถ้ามันยาวสายจุดต่อนี่ถ้ามันยาวก็ต้องตัดออกหน่อยนะครับผมยาวเกินนะครับผม โอเค นี่ บัดกรีที่สายก่อนนะครับผม บัดกรีสายไฟก่อน แล้วเดี๋ยวเขามาต่ออีกทีนึง โอเคเห็นไหม เสร็จแล้วนะครับก็เอาเลยนะครับผม ตัดหน่อยนึง นี่ เมื่อกี้เลยนะครับดูนะ เสร็จแล้วเห็นไหม เมื่อกี้ที่สายก่อนแล้วมาแต้มทีหลังนะมันจะง่ายนะครับผม นี่ดูนะ โอเค เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับผมนี่นะแน่นเลยนะครับผมก็เอาท่อหดนะครับหุ้มไปเลยนะครับผมนี่ ใส่ท่อหดเข้าไปเลยนะครับผมหุ้มจุดต่อ นี่ ท่อหดเสร็จแล้วก็ไฟแช็กนะครับลนเลย ไฟแช็กลนนะครับก็คาปาซิเตอร์ cap นะครับมันมีหลายยี่ห้อนะครับผม คาปาซิเตอร์มันมีหลายยี่ห้อนะครับแล้วแต่เกรดแล้วแต่ยี่ห้อด้วยนะครับ บางทีบางคนบอกว่าซื้อมาตัวละ15 บาท20 บาทก็มีนะครับผมอย่างตัวนี้นะครับ cap 3ไมโครเนี่ยผมซื้อมาตัวละ75 บาทนะครับตัวนี้นะ นี่นะ3ไมโครมันอยู่ที่ว่าค่ามันด้วยนะครับค่ามันสูงมันก็จะแพงขึ้นนะครับผมเคยซื้อจากออนไลน์มานะครับ เฉลี่ยตัวละ20 บาทนะครับถ้าซื้อตัวเดียวเนี่ยค่าส่ง40 บาทก็ตกตัวละ60 บาทแล้วนะครับผมถ้าซื้อ2ตัวมันก็จะได้ถูกลงแต่ว่านะครับมันอยู่ที่คุณภาพด้วยนะครับผมแคปนะครับผมซื้อมาคราวที่แล้วผมเห็นมันถูกนะครับซื้อมา10 ตัวนะครับแต่ว่าเสียไป3ตัวนะเพราะว่า ในออนไลน์นะผมก็คุณภาพผมก็ไม่แน่ใจว่ามันดีทุกตัวหรือเปล่านะครับผมก็ มันถูกจริงนะครับแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงที่ว่าอาจจะได้ของไม่ดีมาด้วยก็มีนะครับผม ก็แล้วแต่นะครับผมโอเคนะนี่เสร็จแล้วนะครับผมแคปนะครับผมเปลี่ยนแล้ว ประกอบเลยนะครับผมประกอบฝาครอบตูดเลยนะครับตูดมอเตอร์เลย โอเคนะ โอเคนะนี่ เราลองเสียบปลั๊กเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ปึ๊บ นะครับ โอเคลองนะครับนี่นะผมกดเบอร์หนึ่งเลยนะครับเมื่อกี้ กดเบอร์หนึ่งนี่แทบไม่หมุนเลยนะครับกดเบอร์หนึ่งนะครับผมปึ๊บนี่ เป็นไงครับ แรงนะครับแรงเลยดูดิโอ้โห นี่ เห็นไหมลมแรงมากเลยนะเบอร์2เบอร์3ดูดิ เห็นไหมครับ ไอตัว Family นะครับ18 นิ้วนะครับตัวสีชมพูนี้นะครับผมเปลี่ยนคาปาซิเตอร์ cap ไปนะครับ cap 3 ไมโครวิธีการเช็คก็นะครับตามนั้นเลยนะครับผมนี่ เป็นที่ cap นะครับผม cap เสียจริงๆนะครับผม ก็เดี๋ยวก็ คืนเจ้าของเขาเลยนะครับตัวนี้นะ นี่ โอเคนะครับนี่ก็คือเจ้าของเขาเลยนะครับผมเสร็จเรียบร้อยละ ครับเราซ่อมตัวสีชมพูไปแล้วนะครับของ Family นะครับทีนี้เราจะมาซ่อมพัดลมนะครับอันนี้เป็นพัดลมติดผนังนะครับของ อิมาเฟ็ลก นะครับ18 นิ้วเหมือนกันนะครับมาดูเลยนะครับนี่ แป๊บ นี่นะครับก็ ความลงนะครับผม อาการก็คือไม่หมุนนะครับผมไม่หมุนไม่มีแรงออกตัวนั่นเองนะครับก็ ตรงนี้นะครับจากประสบการณ์ก็คือว่านะครับผมจะเช็ค cap เลยนะครับคิดว่าเป็นที่ cap เสียแน่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดู cap กันเลยนะครับผมถอดดูนะครับ cap มันก็จะอยู่ตรงตูดมอเตอร์นี่แหละครับผมนี่ตรงนี้นะครับผม บางรุ่นก็อาจจะอยู่ที่ตัวฐานมันนั่นเองนะครับแล้วแต่การออกแบบแล้วแต่ยี่ห้อโอเคนะครับตัวนี้ไม่มีไอตัวสายเพราะว่าเป็นมอเตอร์นะครับผม โอเคนะครับเคลียร์ ขาน็อตตรงตูดนี้เลยนะตูดมอเตอร์เนี่ยโอเคนะครับนี่ ขาออกมาเลย นี่ออกมาแล้วนะครับผม โอเค นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือ cap หรือว่าคาปาซิเตอร์มันนั่นเองนะครับนี่นะผมจะถอดออกมาเช็คเลยนะครับผมเดี๋ยวแกะสายก่อนนะครับ ตัวนี้ นะครับผมก็ อันนี้ cap ตัวนี้นะครับ 2.5 ไมโครนะเห็นไหมแต่ละตัวนะครับพัดลมแต่ละตัวนี่อาจจะใช้ค่าคาปาซิเตอร์นี่ต่างกันนะครับเห็นไหมตรงนี้ 2.5 นะครับอย่างตัวสีชมพูข้างล่างนะเมื่อกี้ใช้3ไมโครนะครับผมนี่อันนี้ใช้ 2.5 นั่นเองผมจะวัดค่าเลยนะครับผมนี่ใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดเลยนะครับโอเคนะปึ๊บปึ๊บ วัดค่าเลยนะครับดูนะ อันนี้ 2.5 นะครับผมถ้ามันดีอยู่มันจะต้องขึ้น 2.5 นะครับ ปึ๊บ เห็นไหม ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยค่า 2.5 นะครับวัดค่าได้ 1.6 หายไปเยอะเลยนะครับหายไป 1.0 นะเกือบครึ่งนั่นเองนะครับผม นี่ นะครับ เห็นไหม หายไปเยอะเลยนะครับเหลือ 1.6 นะครับผม 2.5 เหลือ 1.6 นะครับเนี่ย ทำให้พัดลมนะครับไม่หมุนหรือว่าไม่มีแรงสตาร์ทนั่นเองนะครับผมโอเคตัวนี้คือไม่ถึงขั้นเสียแต่ว่า cap มันเสื่อมค่านั่นเองนะครับตัวนี้นะเห็นไหมค่าลดลงนะครับผม หลายคนอาจจะบอกว่าถ้าค่าลดลงเนี่ย มิเตอร์เข็มมันจะขึ้นไหมมาดูเลยนะครับผมตั้ง R ที่ตั้งย่านมิเตอร์ที่ 1K เหมือนกันดูนะครับสังเกตเข็มมิเตอร์นะครับผม ดูว่าค่ามันเท่าไหร่ยังไงนะครับผมดูนะปุ๊บ ขึ้นนิดเดียวนะครับผมเนี่ยค่ามันไม่ได้หมดอย่างตัวเมื่อกี้นะครับผม ค่าแทบไม่เหลือเลยนะครับค่ามีนิดเดียวนะครับผมคือเสียไปเลยนะครับค่ามันจะไม่กระดิกเลยแต่ตัวนี้ยังมีกระดิกอยู่ นี่ยังขึ้นอยู่นะครับนี่เห็นไหมครับ ปุ๊บเห็นไหม 2.5 หรือ 1.5 นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเทียบกับตัวดีอยู่นะครับผมดูนะครับ อะไรผมนะครับ นี่ค้นหาอะไรนะครับผม ดูนะครับนี่ สองตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้เห็นไหมตัวนี้ 2.5 นะครับนี่นะค่าเดิมเลยนะครับค่าเดียวกันเลยนะครับผมดูนะผมจะวัดตัวใหม่ให้ดู นี่คือตัวใหม่นะครับนี่ 2.5 นะครับ โอเค ลองวัดให้ดูเลยนะครับดูนะปุ๊บขึ้นเท่าไหร่ ก็ขึ้นประมาณนี้อยู่นะครับดูนะ ปุ๊บ มันจะขึ้นเยอะกว่าหน่อยนึงนะครับผมดูนะเอาใหม่อีกทีนึง นี่ตัวใหม่นะครับผมปุ๊บเห็นไหม ตัวใหม่ขึ้นประมาณนี้นะครับเห็นไหมตัวใหม่ขึ้นประมาณนี้นะเดี๋ยวดูตัวเก่านะครับผมตัวที่เสียเนี่ย มันจะขึ้นหน่อยเดียวนะผมขึ้นต่างกันหน่อยเดียวนะครับนี่นะ ตัวใหม่ขึ้นประมาณนี้นะครับตัวที่ว่าค่าลดของตัวมันเองนะครับก็ขึ้นประมาณนี้นะครับผมต่างกันหน่อยเดียวผมถึงบอกนะครับว่าถ้าใช้มิเตอร์เข็มเนี่ยถ้าค่ามันลดลงเนี่ยถ้ามันเสียมันไม่ขึ้นเลยเนี่ยโอเควัดได้อยู่อย่างเหมือนตัวสีชมพูเมื่อกี้นะครับผมเครื่องสีชมพูนะครับอันนั้นคือเสียเลยนะครับค่าไม่ขึ้นเลยแต่เนี่ยค่ามันลดลงเหลือแค่ 1.6 นะครับผมมันทำให้มิเตอร์เข็มเนี่ย ถ้าไม่มีตัวเทียบเราอาจ จะวิเคราะห์ลำบากหน่อยนะครับอาจจะยากหน่อยนึงนะครับผมเพราะว่ามันขึ้นต่างกันนิดหน่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือนะครับ ถ้าเทียบกันเนี่ยก็จะเห็นชัดอยู่นะครับผมแต่ถ้าวัดเลยมันยังขึ้นอยู่เนี่ย อาศัยว่าขึ้นเลยเนี่ยมิเตอร์เข็มอาจจะยังไม่ชัวร์ 100% นะครับผมถ้าใช้มิเตอร์ดิจิตอลเนี่ยมันก็จะชัวร์นะครับค่ามันจะได้เลยนะครับผมโอเคนะดูอีกทีนึงนะครับ ปึ๊บ นี่ ดูนะครับมิเตอร์ดิจิตอลนะครับผม นี่ ตัวเก่านะครับค่าเหลือ 1.6 นะครับจาก 2.5 ดูตัวใหม่นะครับผมวัดตัวใหม่ให้ดูเลย เห็นไหม ขึ้น 2.5 นะครับเห็นไหมเนี่ย นี่ นะครับ 2.5 UF นะครับผม อันนี้โอเคเลยชัดๆเลยนะครับผมชัดเจนทีนี้เราเปลี่ยนเลยครับผม การเปลี่ยนก็เหมือนเดิมนะครับถอดออกมาเลยนะครับตัวนี้ ถอดออกมาเลย ขันน็อตออกมา ปึ๊บ โอเคนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผม ถ้าใครไม่มีหัวแรงก็อย่างว่านะครับผมซื้อตัวที่มันเป็นสายไฟมีสายออกมานั่นเองนะครับสามารถต่อได้เลยใช้เพชรพันสายต่อจบนะครับผมแต่ตรงนี้ผมมีหัวแรงอยู่แล้วนะครับนี่ผมก็ซื้อตัวที่ว่านี่ไม่มีสายมาเลยนะครับ 2.5 เหมือนกันเปลี่ยนเข้าไปเลยครับผม นี่ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็เปลี่ยนเข้าไปเลย ปึ๊บ เดี๋ยวค่อยบัดกรี โอเคนะครับ ก็ นี่ ขั้วไหนก็ได้นะครับใส่เข้าไปเลย นะครับเพราะคาปาซิเตอร์มันเป็นไฟกระแสสลับอยู่แล้วนะครับผมไม่มีขั้วนั่นเอง การบัดกรีก็นี่บัดกรีตรงที่ขั้ว cap ก่อนนะครับผม บัดกรีขั้ว cap แล้วก็สายไฟก่อนแล้วไปแต้มทีหลังมันจะง่ายมากมันจะติดง่ายนะครับผม แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับส่วนหัวแรงเนี่ยนะครับความร้อนมันต้องถึงด้วยนะบางคนบอกว่า บัดกรียังไงก็ไม่ติดนะครับพื้นผิวต้องสะอาดด้วยนะครับสายไฟต้องไม่เป็นขี้ตะกัน นะครับมันถึงจะติดง่าย นี่ บัดกรีที่สายไฟก่อน โอเคเห็นไหมครับบัดกรีที่สายไฟเรียบร้อยนะครับผมบัดกรีเลยเห็นนะครับ นี่เสร็จแล้ว นะครับปล่อยให้มันเซ็ตตัวนิดนึงก็ปล่อยมือได้เลยดูนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยเห็นไหมครับ โอเค นี่บัดกรีเสร็จแล้วนะครับผมทีนี้ก็เก็บสายจัดสายให้มันนี่หน่อยนะครับผมนี่นะ สายที่มันเนี่ย อาจจะใช้ cable tie นะครับผมอาจจะใช้ cable tie รัด นะครับ ใช้ cable tie รัด ไม่ให้มันสายมันเกะกะเท่านั้นเองนะครับโอเค เห็นไหม นี่การเปลี่ยน cap เสร็จแล้วนะครับตัวนี้นะตัวนี้เสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้ผมประกอบเลยนะครับตัวเนี้ย นี่การประกอบนะบางคนนะครับประกอบฝาเนี่ยประกอบไม่ได้ทำยังไงก็ไม่เข้านะครับผม ผมจะแนะนำเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมอย่า ให้ถอดน็อตออกมาก่อนนะครับอย่าเพิ่งใส่น็อตเข้าไปก่อนนะครับถ้าใส่น็อตเข้าไปก่อนเนี่ยเราจะไม่รู้นะครับว่ารูมันตรงหรือยังนะครับผมนี่ ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับน็อตเนี่ยเราไปเล็งทีหลังนะครับผมนี่ ไม่งั้นมันจะไม่ตรงนะครับบางคนใส่ ขันเข้าไปยังไงก็ไม่ได้นะครับผมเนี่ย เราก็มันจะมีนิดนึงนะครับที่ว่าบางครั้งอ่ะมันจะ ตำแหน่งมันจะไม่ตรง นะครับมันต้อง ส่องตรงข้างบนนะครับผมนี่หย่อนลงไปนะครับผมพอมันตรงแล้วหย่อนลงไปแล้วก็จะง่ายมันจะตรงรูเลย ครั้งเดียวนะครับจบเลยนะครับนี่เห็นไหมแต่ถ้าใส่น็อตไปก่อนเนี่ย บางครั้งน็อตนะมันไป ลงไปก่อนนะครับผมมันอาจจะไม่ตรงทำให้เรายากนั่นเองนะครับผม โอเคเห็นไหม เข้าละ นี่ เห็นไหมครับตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมตัวนี้เสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับ ลองเบื้องต้นนิดนึงก่อนนะครับผมดูนะครับเบื้องต้น อันนี้เบอร์0อยู่ เบอร์2เบอร์3เลยดูนะครับ ปึ๊บ นี่ หมุนแล้วนะครับเห็นไหมเบอร์3หมุนแล้ว แต่ว่าตรงนี้นะครับตัวนี้ ผมจะ มันยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ 100% นะครับเดี๋ยวมาดูสภาพดูก่อนนะครับตัวเนี้ย ถ้าปกตินะครับอย่างตัวสีชมพูไม่ได้ทำอะไรแล้วแต่ตัวเนี้ยสังเกตตรงใบพัดนะครับมันจะมีพวกฝุ่นเกาะอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับการซ่อมของผมนะครับทุกครั้งเนี่ย ผมก็จะดูสภาพด้วยนะครับว่าถ้ามันเนี้ยเราก็จะทำความสะอาดไปให้ลูกค้าเลยเห็นไหมครับเนี่ย โอเค นะครับนี่ มันต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้สบายใจโอเคเห็นไหมครับอย่างตัวเนี้ยดูดิ ก็มันจะมีพวกฝุ่นหน่อยนึงนะครับผมเนี่ยนะเห็นไหม เนี่ย มันก็จะมีพวกฝุ่นพวกนี้หน่อยนึงนะครับผมเนี่ยนะ ก็ผมก็จะถอดใบพัดพวกนี้ไปทำความสะอาดก่อนนะครับผมโอเคนะ ตัวสีชมพูเมื่อกี้ก็โอเคแล้วนะครับ มาเลย การถอดก็นี่นะครับหมุน นะครับ หมุนตัวเนี้ยหมุนตามเข็มนะครับมันจะสวนทางกับเกลียวทั่วไปนะครับผมโอเค ก็ถอดไปนะครับผม ดึงออกมาเลยนะครับ นี่ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการซ่อมพัดลม 18 นิ้วของ Family แล้วก็ อิมาเฟ็ลก นะครับผมนี่นะ2ตัวนี้ที่ผมซ่อมไปก็นะครับได้เห็นไปแล้วนะครับคือแคปเสียทั้งคู่อาการเดียวกันนะครับทีนี้ผมจะมาลองนะครับลองอีกรอบนึงนะครับผมนี่ นะครับก็กดลองกดเบอร์1นะครับผม นี่ เบอร์1นะครับเมื่อกี้ไม่หมุนเลยนะนี่ อันนี้ถอดไปทำความสะอาดด้วยนะครับ อิมาเฟ็ลก ตัวเนี้ย นะครับเห็นไหม เบอร์2นะครับ เห็นไหม แรงนะครับผมเบอร์3นี่ ดูดิใบพัด18นิ้วนะครับนี่ถือว่าแรงเลยนะครับซึ่งก่อนซ่อมนั้น นะครับออกตัวไม่ได้เลยไม่หมุนเลยนะครับนี่เปลี่ยนแค่แคปไป เท่านั้นเองนะครับผมโอเค นี่สำหรับ อิมาเฟ็ลก นะครับ นี่ ก็อะไรก็นี่ครับผมจะเอาติดไว้ตรงไอ้นี่นะคืนไปให้ลูกค้าเลยนะครับผมสำหรับคนที่มาซ่อม นี่นะครับส่วน Family นะครับดูนะ เบอร์1นะครับยังไม่ได้กดตั้ง สักหลวมนะครับ เบอร์1นะครับ เนี่ยตัวนี้5ใบพัดนะครับอันนี้ถือว่าแรงมากเลยเป็นมอเตอร์ตัวใหญ่มากนะครับดูดิ นี่เฉพาะเบอร์1นะครับ สังเกตดูลมนะครับฟังเสียง เบอร์2เบอร์3นะครับดูดิโอ้โห พลังนี่สุดๆเลยนะครับเนี่ยแรงมากนะครับ ไอ้ Family ตัวนี้นะ นี่ ก็โอเคนะครับสำหรับการซ่อมนะครับใช้งานได้ปกติแล้วนะครับส่วนที่ต้นคลิปที่ผมบอกว่านะพัดลมอาการเดียวกันนะอาการเสียเดียวกันเปลี่ยนอะไรเหมือนกันแต่ว่าคิดราคาซ่อมอาจจะต่างกันอ่ะก็อย่างที่บอกครับสังเกตการซ่อม2ตัวนี้นะครับขั้นตอนการซ่อมของ อิมาเฟ็ลก นะครับผม นี่ พัดลม อิมาเฟ็ลก ตัวเนี้ยขั้นตอนการซ่อมนะครับทุกอย่างเหมือนกันเปลี่ยนแคปเหมือนกันแล้วนะครับผมแต่ว่าตรงนี้นะครับ ผมต้องถอดตรงนี้ทำความสะอาด เนี่ยใบพัดชุดใบพัดที่มันเป็นฝุ่นเยอะๆนะครับผมต้องถอดมาทำความสะอาดนะครับผมส่วนตัวเนี้ย ผมเปลี่ยนแคปไปแล้วนะครับก็จบเลยนะครับผมขั้นตอนไม่มีแล้วนะครับผมก็นี่อันนี้คือนะครับสำหรับไอ้ อิมาเฟ็ลก เนี่ยมีขั้นตอนการซ่อมเพิ่มขึ้นละเห็นนะครับ ต้องถอดออกไปนะครับเพิ่มเวลาขึ้นในการซ่อมนะครับผมก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับบางคนก็ อาจจะมีข้อสงสัยว่าทำไมนะครับเอาไปซ่อมตรงนั้นทำไมแพงซ่อมตรงนี้ราคาไม่เท่ากันตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับมันขึ้นอยู่กับสภาพของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือพัดลมของเราเนี่ย ขึ้นอยู่กับสภาพของเราด้วยนะครับว่าเป็นสภาพยังไงนะครับก็ทางช่างเขาก็บางครั้งนะครับผมอันนี้ต้องเข้าใจด้วยบางครั้งนะครับเราเอาพัดลมเนี่ยไปซ่อมนะครับผมตัวเดียวเนี่ยแต่เราต้องการใช้ด่วนอย่างเงี้ยนะครับแล้ว การซ่อมสมมติว่ามันไม่มีอะไรเนี่ยอะไรตัวเนี้ยราคานะครับผม ราคาแคปเนี่ยตัวละ30จนถึง60-70 บาทก็มีนะครับมันขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เราจะบอกว่าตัวนี้ ราคาถูกกว่าไม่ใช่นะครับมันขึ้นอยู่กับร้านแล้วก็คุณภาพของอุปกรณ์อะไรด้วยผมเคยซื้อนะครับเคยสั่งออนไลน์มานะครับ10 กว่าตัวเนี่ย เสียไปประมาณ3ตัวนะครับผมซึ่งราคาถูกมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องสั่งปริมาณเยอะแล้วก็คุณภาพนี่คืออาจจะ ไม่ 100% นะครับแต่อย่างร้านอะไหล่ที่ขายเลยเนี่ยเขารับประกันคุณภาพมานะครับราคามันจะสูงกว่าหน่อยนึงนะครับผมซึ่งตรงนี้เราไปสั่งตัวเดียวเนี่ยสมมุติเราซื้อตัวเดียวสั่งออนไลน์มาเนี่ยไม่ว่าจะสั่งในเพจไหนนะครับผมสั่งตัวเดียวมันก็คิดค่าขนส่ง39บางครั้ง40 บาทนะครับผมเห็นไหมสั่งตัวเดียวก็แพงสมมติว่าซื้อมาตัว20 บาท เจอค่าส่งไป40 บาทเห็นไหม60 บาทแล้วนะครับแล้วยิ่งช่างร้านช่างคนอื่นที่เขาอยู่ไกลๆตัวเมืองเนี่ย ถ้าคุณซ่อมด่วนเนี่ย เขาก็ต้องนะครับปลีกเวลานะครับเสียค่าเดินทางเพื่อไปซื้ออะไหล่นะครับมาเพื่อเปลี่ยนเลยนะมันจะทำตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยมันเสียค่าเวลาเสียเวลาเสียค่าเดินทางนะครับในการต้องเที่ยวซื้ออะไหล่นั่นเองนะครับตรงนี้ต้องเข้าใจถามว่าทำไมไม่ซื้ออะไหล่เตรียมไว้เลยนะจะได้ไม่ต้องซื้อบ่อย ก็ต้องเข้าใจจุดนี้อีกเช่นกันนะครับว่าการซ่อมเนี่ยไม่ได้ซ่อมเฉพาะพัดลมอย่างเดียวนะอาจจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆด้วย เครื่องซักผ้าเตารีดหรือว่ากาต้มน้ำอะไรอย่างอื่นนะปั๊มน้ำเนี่ยถ้าเราซื้ออะไหล่มา ไว้สแปร์นะครับทุกอย่างเนี่ยมันทำให้นะทุนมันไม่มีเลยนะครับผมแล้วเราไม่รู้ด้วยนะครับว่าตัวไหนจะเสียนั่นเองเพราะอะไหล่แต่ละชิ้นเนี่ย ของพัดลมเนี่ยมันก็มีเยอะอยู่นะครับว่าตัวไหนตัวไหนเนี่ยอย่างถ้าร้านอะไรร้านซ่อมเนี่ยถ้าเขาอยู่ในเมืองนะครับใกล้ๆร้านอะไรไม่มีปัญหาเลยนะครับขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าขี่จักรยานไปใกล้ๆนี้ซื้อมามันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับตรงนั้นนะครับแต่สำหรับร้านที่อยู่ต่างอำเภอนะไกลตัวเมืองเนี่ยตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยบางครั้งนะครับผมมันก็ อาจจะมีค่าตรงนี้ด้วยนะครับค่าเดินทางค่าอะไหล่ตรงนี้ด้วยนะครับผมส่วนผมนี่ก็นะครับตามนั้นก็คือว่าอยู่ในเขตตัวเมืองหน่อยนึงนะครับผมเวลาซื้อก็ ซื้อมาทีสแปร์ทีนึงก็ 5-6 ตัวนะครับผม บางครั้ง อย่างตัวนี้นะครับผมจะซื้อไว้อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมพวกค่าที่มันไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนั่นเองนะครับส่วนค่า 1.5 อย่างแคปเนี่ยค่า 1.5 ก็จะซื้อมาไว้หลายตัวหน่อยเพราะว่าใช้เยอะใช้บ่อยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับสำหรับตรงนี้ก็ โอเคนะครับผมที่บอกว่า ทำไม อาการเดียวกันอะไรเปลี่ยนเหมือนกันแต่ว่าทำไมซ่อมราคาค่าซ่อมเนี่ยต่างกันตรงนี้ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับผมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ